สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพล สวัสดี FC ลุงพลป้าแต๋นทุกท่านเช่นเคยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ยังไม่เคยลืมหลังบ้านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันชิลๆ อีกวันหนึ่ง เราอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะมาดูช่างนะคะ มาดูช่างบูรณะกำแพง ก็คือเติมสีกำแพงบ้านนะคะ หลังบ้านก็จะมาบอกโปรดีๆ นะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ SK ของเรานะคะ ตอนนี้หลังบ้านใจดีนะคะ FC ก็คือจัดโปรที่ว่าคุ้มสุดๆ นะคะ 4 แถม 2 นะคะ 4 แถม 2 ในราคา 1,100 บาท จัดส่งฟรีนะคะ ปลายทางมีบวกเพิ่มนะคะ FC ปลายทางขอบวกเพิ่มนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ ช่วงนี้ <laughs> หลังจากที่เราแบบว่าห่างหายไปนานนะคะ ก็ FC ก็เข้ามาช่วยอุดหนุนหลังบ้านด้วยนะคะ จะได้แบบว่ามีงานทำเยอะๆ กว่านี้นะคะ ก็คือช่วงนี้เป็นโปรที่คุ้มสุดๆ นะคะ ในช่วงจะร้อนก็ไม่ร้อน จะฝนก็ไม่ฝนนะคะ ตอนนี้จัดไปโปร 4 แถม 2 นะคะ ชาจะเป็นชาเขียว ชาไทย นมชมพูนะคะ คละสี คละรส คละกลิ่นได้นะคะ 4 กล่องแถมสบู่ 2 ก้อนนะคะ ในราคา 1,100 บาท ปลายทางบวกเพิ่มนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0622253979 หรือแอดไลน์มาที่ ID Line 777888 J เล็ก 2 ตัวนะคะ สำหรับวันนี้ก็เราดูช่างทำงานนะคะ เราก็มาขายของกันด้วยนะคะ คือ 4 กล่อง 4 กล่องนี้ใช้กันยาวๆ ไปเลย 1 เดือนนะคะ FC 1 กล่อง 1 กล่องจะมี 10 ซองนะคะ ก็ทานไปเลย ทานกันยาวๆ ไปเลยนะคะ จะได้เห็นผลนะคะ ทานไปแล้วก็ควบคุมกับการดูแลตัวเองไปด้วยนะคะ ก็จะได้แบบว่า รูปร่างออกมาที่ดีนะคะ FC สำหรับผลิตภัณฑ์ของเราก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์นะคะ สบู่ก็สบู่ล้างหน้านะคะ ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับหน้า เกี่ยวกับผิวกายนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ FC ตอนนี้ อย่าลืมนะคะ โปรดีๆสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็คือโปร 4 แถม 2 ในราคา 1,100 บาทนะคะ น้องจัดส่งฟรีให้นะคะ แต่ถ้าจะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มนะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ที่ ID Line 777888 J เลข 2 ตัวนะคะ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 0622253979 นะคะ สอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับโปรดีๆ ที่มีให้กันในวันนี้นะคะ FC เดือนนี้เดือนกันยายนแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 2 นะคะ เรามาดูช่างทำกำแพงนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ วันนี้ก็ช่างมาทาสีรอบบ้านนะคะ รอบกำแพงบ้าน ทีมงานช่าง กำแพงบ้านพอดีสีรอบกำแพงไม่ได้ทำเนาะนานมากนะคะ
การยิ้มหน่อยการ
นะ
หันหน้ามายิ้มหน่อย
วันนี้มาทำอะไรคะอาจารย์
วันนี้มาเพ้นรั้วเก็บงาน เป็นดอกบัว แต่งลูกน้ำกำลังเก็บแสงเก็บเงาอยู่ครับผม
จากที่ไม่ได้ทำมากี่ปีแล้วคะอาจารย์
10 กว่าปีแล้วครับผม
โอ้10 กว่าปีแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ได้มาตกแต่งนะคะ
บูรณะครับ
บูรณะ
บูรณะซ่อมแซมใหม่
ซ่อมแซมกำแพง
ปรับปรุงแก้
ปรับปรุง บ้านธรรมรังสีนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จ เดี๋ยวพา FC เดิน
เดี๋ยวก็จะเคลือบเงา
เสร็จก็จะเคลือบเงานะคะ ดูรอบๆ
สีก็จะชัดเจนขึ้นกว่าเดิม
นะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก FC ทุกท่านนะคะ
ครับเดี๋ยวต้องเก็บอีก เก็บให้เรียบร้อยแล้วก็พ่นนี่นะ เดี๋ยวต้องไล่เก็บให้หมดแล้วก็
อันนี้ทำอะไรคะ
เคลือบเงา
เคลือบเงา
เคลือบเงาแสงของสีให้สีแปรสภาพ
มันจะเนียนขึ้น มันจะจางช้า คงทนนานหน่อย
จาก 2 ปีก็กลายเป็น 5 ปี อายุมันจะทำให้สีสดใสตลอด แต่ละก้อนว่างแต่ละทาง
เริ่มเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
โอ้ย เพิ่งหยิบมา
อะไรมันลมพัดนะ มันอยู่แถวนี้แหละ
ไม่ไป
ใส่ช่างอาจารย์สายทอง
ในกระป๋องสีต้มมาแล้วนะ
ไม่ใช่
เป็นไงคะ สวยงามไหมบริเวณบ้านรอบๆบ้านนะคะ ในช่วงนี้ก็อากาศร้อนๆหนาวๆเย็นพอสมควรนะคะ ไม่ร้อนมากถ้าเดินเดินในแดดก็ร้อนอยู่นะคะ FC ก็อย่าลืมนะคะ ฝากเข้ามาสนับสนุนผลิตภัณฑ์ SK ของหลังบ้านด้วยนะคะโปรโมชั่น4แถม 2 ในวันนี้นะคะ คือชา 4 กล่องค่าสีค่ารถค่ากลิ่นได้ แถมสบู่ 2 ก้อนนะคะ ในราคา 1,100 บาทจัดส่งฟรี ปลายทางบวกเพิ่มนะคะ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะที่ ID Line 777888 J เลข 2 ตัว หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 0622253979 นะคะสำหรับคลิปนี้จะขอลงไว้แค่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ